บนคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ฟังสดๆผ่านทางเว็บไซต์ สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช on application Smart Bomb Radio และ Facebook Live Mitikhao เก้าสิบจุดห้า
รายการ Global ASEAN โดยอดุลย์ โชตินิสากร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลาสายๆแบบนี้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบนาฬิกาตรงท่านผู้ฟังก็จะได้พบกับผมอดุลย์ โชตินิสากรนะครับผมจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมีสาระดีๆจากประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับแล้วก็ประเทศภาคีสมาชิกอาเซียนอื่นๆมาคุยให้ท่านฟังได้รับฟังกันนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นประจำของรายการเรานะครับก็จะยังคงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยอยู่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ต้องถือว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะว่ามีข่าวดีที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่แค่เพียงหนึ่งรายเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นชัยชนะของทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกคนเลยนะครับที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้แต่ว่าเราก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบห้ารายซึ่งก็เทียบกับประเทศในสหรัฐอเมริกาและยุโรปแล้วก็ถือว่าต่ำมากแต่ว่าอัตราการรักษาหายนะครับต้องถือว่าสูงมากทีเดียวเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีผู้ที่ได้รับการรักษาหายเรียบร้อยกลับบ้านไปแล้วนะครับเพิ่มขึ้นสิบสี่รายก็เลยทำให้เรามีจำนวนผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาหายแล้วนะครับเป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายตอนนี้ก็เลยเหลือผู้ป่วยที่ยังอยู่โรงพยาบาลแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายเท่านั้นเองก็ต้องถือว่าน้อยมากนะครับก็ทำให้โรงพยาบาลว่างขึ้นนะครับก็แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็จะทำงานเหนื่อยน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าผู้ป่วยก็เหลือน้อยแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับไม่ถึง สามพัน รายสำหรับประเทศไทยแต่ว่าในประเทศอาเซียนอื่นๆนะครับก็ยังคงสิงคโปร์เป็นอันดับอันดับหนึ่งเลยนะครับในอาเซียนตามด้วยอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์มาเลเซียแล้วถึงจะเป็นประเทศไทยนะครับโดยประเทศไทยนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่หกสิบสองของโลกนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นอันดับที่ดีมากๆเพราะว่าห่างจากอันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกาหลายขุมเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์นะครับมาคุยให้ท่านฟังได้รับฟังกัน ซึ่งผลจาก COVID-19 นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่า ทำให้ยอดขายรถยนต์นำเข้าในประเทศฟิลิปปินส์ปีนี้นี่เขาบอกว่าลดฮวบเลยทีเดียวนะครับอาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 ในฟิลิปปินส์นี่แหละครับเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ ยอดขายรถยนต์นำเข้าในฟิลิปปินส์เนี่ยลดลงอย่างมากเพราะว่าจนถึงเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่ายังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึงสามร้อยยี่สิบราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบเอ็ดรายนะครับตอนนี้ในฟิลิปปินส์มีผู้เสียชีวิตไปแล้วหกร้อยห้าสิบแปดรายเพิ่งรักษาหายไป หนึ่งพันห้าร้อยหก ราย แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลตอนนี้มีคนไข้อยู่ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ราย แต่ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมของฟิลิปปินส์แต่ที่สำคัญนะครับก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมจนถึงเมื่อวานนี้ของฟิลิปปินส์ตอนนี้ ทะลุ หนึ่งหมื่น ไปแล้วนะครับนั่นก็คือ หนึ่งหมื่น กับอีกสี่รายก็เลยส่งผลให้ประเทศฟิลิปปินส์ตอนนี้เลื่อนอันดับจากอันดับที่สี่สิบขึ้นเป็นอันดับสามสิบเก้าแล้วนะครับซึ่งเป็นการเลื่อนเลื่อนอันดับที่ไม่ดีนะครับ เออไงก็ตามนะครับในเรื่องของฟิลิปปินส์ซึ่งได้รับผลกระทบจาก COVID-19 อย่างมากเนี่ยนะครับก็เลยไปกระทบในหลายๆเรื่องนะครับอย่าง ที่เพิ่งคุยกับท่านผู้ฟังไปก็จะเป็นเรื่องที่รายได้จากแรงงานฟิลิปปินส์ที่ทำงานในต่างประเทศเนี่ย โอนกลับประเทศน้อยลงนะครับกำลังซื้อเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ก็จะตกต่ำลงด้วยซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าก็จะไปกระทบในเรื่องของการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างรถยนต์นำเข้า ซึ่งจากการเปิดเผยของนายกสมาคมผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์เนี่ยนะครับ เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศฟิลิปปินส์กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤต COVID-19 ที่ส่งผลให้โรงงานผลิตเรื่องการขนส่งสินค้าการกระจายสินค้าแล้วก็การซ่อมบำรุงตอนนี้ต้องหยุดชะงักลงไปโดยปริยายนะครับรวมถึงกำลังซื้อ สำหรับการซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับ รถยนต์ของผู้บริโภคก็อ่อนแอลงนะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคตอนนี้ก็หันไปใช้จ่ายสำหรับสินค้าพื้นฐานที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเป็นหลักเลยนะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับจะส่งผลให้ยอดจำหน่ายรถยนต์ในปีนี้ก็อาจจะลดลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิดครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ตอนนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าโรงงานผลิตและก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆตอนนี้ถูกระงับการดำเนินกิจการชั่วคราวจากการประกาศใช้มาตรการกีดกันชุมชนขั้นสูงนะครับที่ฟิลิปปินส์เขาใช้คำนี้นะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Enhanced Community Quarantine หรือ อี ซี คิว นะครับซึ่งเขาก็เข้มงวดอย่างมากทีเดียวทั้งนี้ก็เพื่อที่จะควบคุมการแพร่ระบาด แล้วก็เป็นมาตรการสำคัญของรัฐบาลฟิลิปปินส์โดยสมาคมนะครับก็คาดการณ์นะครับว่าจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยเนี่ยสิบสองเดือนสำหรับการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์หลังจากการยกเลิกมาตรการ อี ซี คิว ที่ได้นำเรียนท่านฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังบอกอีกนะครับว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าพฤติกรรมผู้บริโภคฟิลิปปินส์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยหลังจากสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งจะเกิดพฤติกรรมที่เราเรียกกันว่า New Normal ในประเทศฟิลิปปินส์ก็คงจะเหมือนกันหมดทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นภาคธุรกิจในฟิลิปปินส์เองก็ต้องเร่งปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะรองรับกับพฤติกรรมใหม่ของผู้บริโภคเนื่องจากว่าผู้บริโภคชาวฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะคิดถึงความคุ้มค่าของการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้ามากขึ้นในอนาคต ทั้งนี้นะครับสมาคมผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์เนี่ยนะครับก็ได้รายงานยอดจำหน่ายรถยนต์นำเข้านะครับอันนี้เป็นเฉพาะ รถยนต์นำเข้านะครับซึ่งมีตัวเลขรวมของสมาคมนะครับในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะครับปี สองพันหกสิบสาม เนี่ยพบว่าลดลงประมาณ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่ คันเทียบกับจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คันของช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าลดลงอย่างมากทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่บริษัทตัวแทนจำหน่ายโชว์รูมแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงรักษานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องปิดการให้บริการลงชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมามาจนถึงบัดนี้นะครับซึ่งก็ส่งผลอย่างมากซึ่งตัวเลขที่ผมนำเรียนให้ฟังตอนนี้นะครับผมจะพูดเฉพาะตัวเลขยอดขายของรถยนต์นำเข้าเท่านั้นนะครับโดย เอ่อ เมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันหกสิบสอง เนี่ย ยอดขายรถยนต์ทั้งหมดของประเทศฟิลิปปินส์นะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น คันนะครับนี่เป็นตัวเลขรวมทั้งหมดแต่ว่าที่จะคุยกับท่านฟังในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ยอดขายของรถยนต์นำเข้าเท่านั้นซึ่งสถิติยอดขายรถยนต์นำเข้าโดยรวมของประเทศฟิลิปปินส์นะครับในไตรมาสแรกของปี สองพันหกสิบสาม นะครับถ้าเราแยกเป็นประเภทต่างๆก็จะมีอยู่ สาม ประเภท โดยประเภทแรกนะครับจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่เราเรียกว่า passenger cars นะครับ ก็ปรากฏว่ามียอดขายลดลงถึง สี่สิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยมียอดขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยหก คันเท่านั้นนะครับ เทียบกับยอดขายรถยนต์นำเข้าจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งมีจำนวนถึง เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด คันทีเดียวนะครับ โดยรถยนต์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็มียอดขายสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ยี่ห้อฮุนไดนะครับ มียอดขาย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คัน ตามมาด้วย ซูซูกิ นะครับ ซูซูกิ นี่ก็จะมียอดขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับ นี่ก็เป็นสองยี่ห้อยอดนิยมสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในประเทศฟิลิปปินส์ที่เป็นรถยนต์นำเข้า ส่วนรถยนต์นำเข้าประเภทที่สองนะครับ ก็จะเป็นรถยนต์เชิงพาณิชย์ขนาดเล็กที่เราเรียกว่า Light Commercial Vehicle นะครับ ซึ่งก็มียอดขายลดลงเช่นกันครับ โดยมียอดขายลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมียอดขายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยหก คัน แต่ว่าถ้าไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขต่างกันเยอะทีเดียว เพราะว่าในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ มียอดขายสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสอง คันทีเดียว โดยรถยนต์ยี่ห้อ Ford นะครับ จะเป็นยี่ห้อผู้นำในตลาดกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเฉพาะรถยนต์ยี่ห้อ Ford นะครับ มียอดขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน รองลงมาก็จะเป็นรถยนต์ยี่ห้อฮุนไดจากเกาหลีอีกเช่นเคยนะครับ ก็มียอดขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน ซึ่งถ้ามาพิจารณาเฉพาะยอดขายในเดือนมีนาคมเดือนเดียวเนี่ยนะครับของปี หกสาม ก็พบว่ามียอดขายแค่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คันนะครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับเดือนมีนาคมของปี หกสอง นะครับ ตัวเลขก็ต่างกันอย่างมากทีเดียว เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมของปีก่อนหน้านะครับ มียอดขายถึง สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คันนะครับ แต่ว่าปีนี้เดือนมีนาคมขายได้แค่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คันเท่านั้นเอง ถ้าดูเฉพาะเดือนมีนาคมเดือนเดียวก็คือมียอดขายลดลงมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว สำหรับรถยนต์กลุ่มที่สามนะครับ จะเป็นรถยนต์เชิงพาณิชย์ อันนี้ก็คือ Commercial Vehicles นะครับ ก็มียอดขายลดลงเยอะทีเดียว โดยมียอดขายลดลงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยขายได้แค่ เก้าสิบสอง คันนะครับ ซึ่งเมื่อไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า คัน เพราะฉะนั้นเห็นว่าตัวเลขลดลงอย่างมากนะครับ จาก สองร้อยสามสิบเก้า คัน ก็เหลือแค่ เก้าสิบสอง คันเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้นายกสมาคมผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ของฟิลิปปินส์ก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ก็คาดว่ายอดจำหน่ายรถยนต์จะลดลงไปอีก เนื่องจากว่าล่าสุดรัฐบาลฟิลิปปินส์ก็ได้ประกาศขยายระยะเวลาในการใช้มาตรการ อี ซี คิว ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็คือกลางเดือนนี้นะครับโดยจะใช้ในเขตพื้นที่เสี่ยงสูงตามเมืองใหญ่ๆต่างๆซึ่งจะรวมไปถึงเขตเมโทรมะนิลานะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและก็ศูนย์กลางทางธุรกิจของประเทศฟิลิปปินส์อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับการกลับมาดำเนินการของภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ในเวลาที่เหมาะสมก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากที่จะช่วยลดผลกระทบทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เนื่องจากว่ามีจำนวนแรงงานชาวฟิลิปปินส์และก็ครอบครัวจำนวนมากที่ยังต้องพึ่งพารายได้จากภาคอุตสาหกรรมนี้ซึ่งข้อมูลภาครัฐของฟิลิปปินส์ก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าในอุตสาหกรรมยานยนต์ของฟิลิปปินส์เนี่ยมีจำนวนแรงงานทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมรวมกันอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกับ แปดพัน คนนะครับซึ่งก็จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวแถมตอนนี้ผู้บริโภคก็กำลังซื้อลดน้อยถอยลงเนื่องจากว่าเงินโอนกลับของแรงงานที่ไปทำงานในต่างประเทศ ไม่สามารถหารายได้ส่งกลับมาได้เพราะนั้นตอนนี้ต้องถือว่าฟิลิปปินส์ก็ประสบกับปัญหาหลายเด้งเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามการที่ฟิลิปปินส์มียอดขายรถยนต์นำเข้าลดลงนะครับอันนี้ก็จะต้องส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยนะครับถือเป็นแหล่งนำเข้ารถยนต์และอุปกรณ์อันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์ในขณะที่ฟิลิปปินส์เองนะครับก็เป็นตลาดส่งออกรถยนต์และอุปกรณ์อันดับสองของไทยนะครับรองจากประเทศออสเตรเลียโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับไทยส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ไปฟิลิปปินส์มูลค่า สองพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็สามเดือนแรกของปีนี้นะครับมกราถึงมีนานะครับก็มีมูลค่าการส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ไปฟิลิปปินส์อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงต้องเตรียมรอรับผลกระทบที่จะเกิดกับประเทศไทยและก็อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mitikhao เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
คุณกำลังฟัง Mitikhao เก้าสิบจุดห้า Smart News สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง ออกอากาศบนคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ฟังสดๆผ่านทางเว็บไซต์ สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช on application Smart Bomb Radio และ Facebook Live Mitikhao เก้าสิบจุดห้า